คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ติดตามงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตำบลยางซ้าย อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ นายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข และที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี นำคณะกรรมการและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตำบลยางซ้าย อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานด้านแพทย์แผนไทย ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างชุมชน และสถานีอนามัยในการนำพืชสมุนไพรท้องถิ่น อาทิไพร ข่า ขมิ้น ตะไคร้ มาคิดค้นเป็นตำรับยารักษาอาการเจ็บป่วย ให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ด้านโภชนาการจากพืชผักปลอดสารพิษส่งเสริมให้องค์ความรู้แก่ชาวบ้านผ่านอสม.ผู้นำชุมชนหันมาปลูกและบริโภคพืชผักปลอดสารพิษ สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตำบลยางซ้าย อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เปิดบริการประชาชนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2534 ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างเป็นสถานีอนามัยขนาดใหญ่ขึ้นใหม่ แยกจากสถานีอนามัยเดิมดูแลประชาชนตำบลยางซ้ายทั้งหมด 11 หมู่บ้าน มีสถานบริการสาธารณสุขจำนวน 2 แห่ง คือสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางซ้าย ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานบริการสาธารณสุขที่เป็นเลิศสง่างามสมพระเกียรติ
สถานีไมเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับของ บางซ้ายที่อ่างทองเนี่ยนะครับ มีผลงานที่น่าชื่นชมมากนะครับสถานีไมนี่สมพระเกียรติเพราะว่าเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระพันปีมีความสะอาดนะครับแล้วก็เพิ่งได้รับปรับเรื่องของรั้ว นะครับเราก็บอกอยากให้ปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นนะครับงานที่ มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนงานที่เนี่ยนะครับเขารู้กลุ่มเป้าหมายเลยมีผู้สูงอายุกี่คนมีเด็กเท่าไหร่มีคนท้องเท่าไหร่ นะฮะก็ทำงานออกมาได้ดีมีเรื่องของแพทย์แผนไทย นะครับแพทย์แผนไทยที่สามารถที่จะมียารักษาเรื่องของโรคสะเก็ดเงิน นะครับแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มความรอบรู้ให้กับผู้สูงอายุนะครับในการที่จะดูแลเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะครับแล้วก็มียาพอกเข่าอันนี้จากเป็นแพทย์แผนไทย นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผลงานเด่นของที่นี่นะครับ